โอเคก็สวัสดีครับอยู่กับผมปืนนะฮะวันนี้ก็อยู่กันใน Minecraft กันอีกแล้วนะฮะกับซีรีส์ Minecraft yFarm นะครับผม นี่ครับ EP นี้จะเป็นคลิปที่ผมถ่ายเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วผมจะค่อยมาตัดแล้วค่อยพากให้ดูนะฮะคลิปอาจจะไม่มีเสียงนะครับผมก็เป็นการสร้างบ้านหลังที่อยู่ด้านหลังนี้นะฮะโอเคครับคลิปจะเป็นไงนั้นไปชมกันเลยครับ เย้
กินผักแล้วสุขภาพแข็งแรงงำงำ
เจอของถูกแล้วไม่ค่ะ
ขี่เราลงมาในถ้ำ เหี้ย นี่คือถ้ำ เหี้ยตกใจตกใจตกใจใบหญ้า ด้วย เสียงเป็ดแม่งน่ารำคาญจริง <laughs> แล้วผมได้ยินเสียงซอมบี้ เราแค่ต้องการเหล็กเฉยๆ อย่ามายุ่งกับเราเลย อย่ามายุ่งกับฉัน ขุดเหล็กขุดเหล็ก Iron
เออทำนี่แต่ตาย
Iron
เดี๋ยวทำขนาดนี้ส่งมาแล้ว
ตายด้วยใช่ไหม
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เราคิดว่าตายแล้วโอ้ยแย่จัง น่าจะตายเลยนะ โอเคครับหลังจากที่เราลงเหมืองเราก็ได้เหล็กมาจำนวนมากเลยนะฮะแล้วมันก็มืด ถามจริงเราไม่มีแกะเลยใช่ <laughs> เอ๊ะแล้วตรงนี้มีรังอะไรเนี่ยรังเป็ดเหรอ นี่เสียงมันโคตรน่ารำคาญเลยปิ่นมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ก็ตอนกลางคืนนะฮะ ไหนไหน เฮ้ยแกะเลยเควียมอีกแล้วอ่ะ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับว่า ตรงนี้จะมีบล็อกบาเรลนะฮะก็จะมีพวก ของกินอยู่ในนี้นะครับ ไหน เนี่ยไหน บอกแล้วมันคือขี้ <laughs> มันคือมูลสัตว์เนี่ยแหละ
มันไม่เกี่ยวนะไม่
ปิดประตูด้วยดิ ปิดไม่ปิดก็ไม่ต่างกันซอมบี้เดินเข้ามาอีกด้านอยู่ดี
เลี้ยงเราเป็นเจ้าของบ้าน
<laughs> อย่าไปเลย
ไม่มีอะไร
อยู่มานานแล้วยังไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเลย <laughs>
ก็มี
เหมือนว่าต้องทำบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วนะฮะ แหม อันนี้ของก็ตันแล้วด้วย แล้วมันใช้เป็นบ้านได้นะ ตกใจ เดี๋ยวเมื่อกี้พี่กิน เค้กแล้วมันกินได้อัตโนมัติ เอ้ยไม่กินได้อัตโนมัติเลย มันกินได้อัตโนมัติเลย ทำอุปกรณ์แป๊บ
อืมแต่ไม่ได้
พระปิ่นเอาชุดทองไปใส่ไป
อืม
เอา โอเคเดี๋ยวแค่กางเกง
ก็ตายแล้ว
ฮะ อะไร What
ไม่กลัวอะไร มองไม่ทัน
พี่เจอมด
นะ
พี่เจอมด เขาบอกว่ามดมันจะทำลายพืชผักของเรา
ได้จริง
จะไปไหนเจ้ามดยาก เฮ้ยมันกดเปิดได้ด้วย
เออมีอยู่
มันกดเปิดตรงมดได้ด้วย มดอยู่ไหนอะ กดเปิดไม่ได้ อย่างนี้นะ เฮียไม่หนี โอ้โหแล้วปุ่มเปิดมันเล็กอะแล้วจะกดเปิดได้ไงล่ะครับโถย เอาของที่ขโมยมา จาก
โอ้ที่ฆ่าตาย เป็นนี่แหละ เอาไม่ใช่เดี๋ยวก็เจอข้างในนี่แหละเดี๋ยวไปด้วยแล้ว
เปิด กดเปิดไม่ได้
แต่ไม่ดู
ฮะสรุปทะเลทรายหรือทะเลหิมะ
ไม่รู้อะ หน้าตาประมาณเนี้ย
เออ ทะเลทรายมันก็คือแค่ชายหาดเฉยๆปิ่นไอ้สัส เจ้ามด เออ เฮียมด เฮียแม่งมีมดมีมดมีมดเขาว่ามดมันจะทำลายสวน
เจอแพ้ด้วยแหละ
แพ้แบบไหนแพ้ของตัวเกมหรือว่าแพ้ที่มันเพิ่มเข้ามา
ขัดไม่เลย
ไอ้เฮียแม่งไอ้นี่ก็จะฆ่าอย่างเดียวเลย
ก็ไม่
แย่ว่ะอีปินแม่งแย่ว่ะ
ไม่ตาย
มันโหด แพ้เลเควียม รู้จักเปล่าแพะเลเควียมอ่ะ ทำหีบไว้แป๊บ ไว้เก็บของ เดี๋ยวไปหาที่สร้างบ้านดีๆ วางไว้ เก็บของไม่จำเป็นลงไปก่อน เช่นของพวกนี้เป็นต้น ใช่ เก็บไว้มั่วๆก่อน นะฮะ ไม้จำเป็น จำเป็น จำเป็น ของกินจำเป็น จำเป็น เก็บไว้ในนี้ก่อน ขวานไม่จำเป็นเก็บไว้ หิน ใช่ มันมีอยู่แล้ว เพราะว่า EP ที่แล้วพี่ก็ นั่นแหละ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการสร้างบ้าน แต่จริงๆแล้วคลิปสร้างบ้านนั้นแม่งโคตรจะยาวเลยนะฮะทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะตัดออกมายังไงให้ทุกคนแบบพอดูแล้วเข้าใจนะว่าผมสร้างบ้านยังไง แต่ ผมก็จะพยายามแล้วกันนะ โอเค ไปชมกันเลย โอเค ซึ่งตัวบ้านตอนแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะเป็น red terracotta นะ แล้วก็มีไม้ spruce แล้วก็ปูพื้นด้วยไม้ brick นะครับผม หลังจากที่ทำชั้นแรกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยทำหลังคานะฮะ ซึ่งหลังคาเนี่ยผมจะใช้เป็นบล็อก อันนี้เป็น brick หิน stone brick เนาะ ล้อมรอบไว้ก่อนแล้วด้านในค่อยเป็น พวกไม้ พวกนี้นะฮะ ค่อยเป็นไม้ oak wood แล้วก็ spruce นะครับผม ซึ่งเดี๋ยว อันนี้เป็นตอนแรกนะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อย แต่ต่อไปจะปรับแก้ตรงนี้แล้ว เพราะว่าตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นชั้น2นะฮะ เนี่ยฮะ ผมก็เลยได้เปลี่ยนตรง ไม้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็น stone brick block นะฮะ เป็นบล็อก stone brick แล้วก็ทำทางขึ้นใหม่เป็นบันไดขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ส่วนหลังคาก็เหมือนเดิมนะครับ ผมใช้เป็นบล็อก ไม้เหมือนเดิม แค่เป็นบล็อกโอ๊ก เป็นแหละ <laughs> เป็นไม้โอ๊กสลับกับไม้ spruce นะครับผม ซึ่งผมก็จะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะ ช่วงนี้เบลอๆ แล้วก็จะเติมพานาคอตต้าไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เห็นในตอนเริ่มมีหน้าต่างนะครับ เพราะผมเติมเข้าไปภายหลังนะฮะ อันนี้แค่สร้างให้มันเสร็จก่อนก็พอนะฮะ พอเติมด้านบนเสร็จนะครับผมก็เลยใส่ไม้ตัวนี้เป็นนะฮะ ประตูเป็นไม้ สนนะครับผม ไม้สปรูซนั่นแหละ <laughs> แล้วผมก็เลยเคลียร์ หน้าบ้านอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่าที่เห็นตอนเริ่มอะคือผมไปตกแต่งเพิ่มนะครับ อันนี้ ตอนทำเสร็จแรกๆนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะ คลิปต่อไปผมว่าผมจะไม่ทำแบบนี้แล้วล่ะ โอเค บ๊ายบาย